안녕하세요 Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะออกไปข้างนอกกันตื่นมาเพราะว่าเราหิวมากทุกคนแบบไม่ไหว เรานัดเพื่อนไว้แบบเกือบเที่ยงเที่ยงแต่ว่าตอนนี้แบบเช้ามากแล้วแบบเราหิวเราปกติตอนเช้าตื่นมาเราจะกินเป็นอันเนี้ย Esbelly ตอนเช้าอ่ะช่วยขับถ่ายมันจะช่วยขับถ่ายตอนเช้าด้วยนะคือไม่ได้กินแค่แบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยคือกินแบบตอนเช้าด้วย เราก็จะกิน2เม็ดตอนเช้า มันดีจริงทุกคนแบบมันช่วยให้ขับถ่ายแล้วแบบ ขับของเสียที่มันสะสมอยู่ในร่างกายออกอะ่ะ ดีค่ะ นี่ เป็น sentimental baking cup ติดมาก Granola ยี่ห้อนี้คืออร่อยแบบสุดๆ ทุกคนไปกินนะ
บิวเป็นตัวแทนของเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วก็กินอะไรไม่ได้
เราไปอาบน้ำมาทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมา get ready with me กันนะคะ อย่างแรกที่เราจะใช้เป็น Bobbibrown ต่อมาเราจะใช้เป็น ครีมกันแดดของ MAC ค่ะ เป็นแบบ Light Full MAC อย่างเงี้ย เราก็จะทาไปโรย นี่หน้าเราก็จะดูขาวขึ้นนิดนึง เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Innisfree นะคะ แต้มแค่แบบเบามาก แค่แบบแค่นี้เลยอะ เราเป็นคนใช้คอนซีลเลอร์น้อยมาก เพราะว่าเราไม่ชอบให้ใต้ตามัน crack อะ ประมาณนี้ทุกคนมันก็จะดูแบบพอจะไปข้างนอกได้ แล้วเราจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วของ Anastasia นะคะ อันเดิม ชู แบบระบายระบายไปเท่าที่แบบมันมีโครงให้อ่ะ พอข้างหน้ามันจะเยอะๆหน่อยแล้วก็แบบใช้นิ้วถูๆ เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น palette ของEclipse นะคะ อันนี้เป็นสี 04 Coral อันนี้กับอันนี้ผสมกัน อย่างนี้ใช้นิ้วนะ แล้วก็แบบทาเปลือกตาเลย อะไรเนี่ยเหมือนโดนต่อย โอเค แล้วก็แบบเอาที่เหลือๆมาทาใต้ตานิดนึง ลืมทาลิปมันอะเดี๋ยวทาลิปมันก่อน อันนี้เราใช้ Bobbibrown นะคะ ต่อมาเราจะกรีดเป็น inliner นะคะ สีอะไรไม่รู้อะมันเหมือนจะชื่อว่าสี hazelnut จะกรีดแค่แบบ หางตานิดเดียว แล้วก็ลากออกมาเห็นปะแล้วก็ใช้นิ้วอะ เล็บจิกแล้วให้มันยาวๆไป นี่สองข้างเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะปัดขนตา แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ เราจะใช้เป็นมาสคาร่าของ Peripera เป็นสีใสนะคะ เป็น Fixer ปัดลงไปก่อน มันไม่ค่อยเห็นความต่างหรอกทุกคน แต่ว่ามันจะดูแบบตั้งขึ้นเห็นปะ แล้วก็จะใช้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline นะคะ เป็นสีน้ำตาล เราจะไม่ปัดเยอะนะ เราจะแค่แบบแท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 บมัน เพราะว่าเราแค่ต้องการให้แบบ fixer ที่เราปัดอะมันไม่เป็นขาวๆเป็นคราบกาวนะคะ จะดูแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยแต่แบบ แต่แต่ง <laughs> แล้วก็จะใช้เป็น blush on ของ MAC นะคะ สี Warm Soul ที่ทุกคนถามเยอะมาก แล้วเราก็แบบ เราจะจิ้ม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 อย่างนี้ใช่แล้วก็ กดลงไปอย่างเงี้ย ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับเมคอัพหน้า เย้ ต่อมาเดี๋ยวจะทำผม ซึ่งทุกคนเราอะอยากเมานิดนึงว่าดีท็อกที่เรากินไป เมื่อตอนเช้าอะมันดีมากเลยนะทุกคน แบบคลิปที่แล้วที่เรากินใช่ปะ ตอนนี้ก็ยังกินอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเราแบบชอบมาก มันดีอะ คือเหมือนแบบมันอาจจะช่วยขับของเสียของเราอะออกมา คือถ้ายิ่งช่วงเราลดน้ำหนักแบบที่มีเวลามีถ่ายงานอะไรเงี้ย เราก็จะกินติดต่อกันหลายๆวันเลยนะ เพราะว่าแบบมันช่วยแบบให้พุงเรายุบเยอะมากจริงๆ ก็น้ำหนักลดลงด้วย แล้วแบบถ้าสมมติว่าเราขับของเสียทุกวันอย่างเงี้ย มันก็จะดีต่อร่างกาย แล้วมันก็จะไม่มีของเสียสะสมในร่างกายนะคะ คือพอแบบของเสียมันไม่สะสมในร่างกายใช่ปะไขมันเราอ่ะก็จะแบบไม่ค่อยสะสมในร่างกายด้วย มันก็จะแบบดีมากๆนะคะสำหรับคนที่แบบอยากคุมอาหารคุมน้ำหนักอะไรเงี้ย แล้วก็อยากขับถ่ายดีทุกวันเนาะ ทุกคนเราอยากรู้มากเลยว่าแบบ ปกติแล้วอะทุกคนชอบเราม้วนผมหรือไม่ม้วนผมมากกว่ากัน บางวันก็สวยบางวันก็ไม่สวยอะแต่ว่าเราจะม้วน เราเป็นคนแบบไม่ค่อยจับช่อม้วนเลยอะทุกคนเราแบบม้วนมั่วมากดูดิ สรุปแล้วทุกคนว่าเราม้วนผมหรือไม่ม้วนดีกว่า ไหนลองคอมเมนต์บอกคุยกันสิ จริงๆแล้วเราเป็นคนแต่งตัวไว้ใช่ปะแล้วที่เนี้ยมันก็จะไม่มีอะไรทำเราก็เลยแบบอยากม้วนผมรอเพื่อนอะไรเงี้ยทุกคน <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรทำอ่ะนึกออกใช่ นี่เสร็จแล้วประมาณนี้ แบบ รอนมาม่ามาม่า เพื่อนโทรมาแป๊บนึงนะ เคเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างนะคะเพราะว่า เพื่อนมาแล้ว สวัสดี อันยัง อายาโยเย ฮา
สวัสดี ไปหามีที่นั่งปะวะ อ่านยัง I'm so sorry.
ไม่มาจะทำอะไรล่ะ
ไม่ถ่ายมึง หนึ่งสองสาม
เอาอะโวคาโดก่อนนะ กึด กึด
ตั้งด้วยกันแล้วเราก็ไปยืน
อ้า
So rather than offering you advice,
บ๊ายบาย สวัสดี
I will simply ask you to remember two eternal truths throughout your marriage.
Yeah.
The first truth is
เยี่ยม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 
น่ารักจัง มันมีขายเป็นเซตไง
อ๋อเหรอ
หืม
ว่า
เข้าไปที่
อันนี้ก็จะแวะมาวอยใช่ไหมครับ
เย้ เยี่ยม
ความธรรมชาตินะครับกลิ่นมันจะมีความแบบว่าไม่ได้แหลมมากไม่ได้พุ่งมาก
ซื้อมันทุกอย่างเลยปะ เฮ้ยวันนี้วายเกาหลีมากเลยวะ นึกว่าอยู่ฮงแดเฮีย
เราถึงบ้านแล้ว เราอ่ะจะเอารูปที่วันนี้เราอ่ะถ่ายมาใช่ป่ะ มาสอนทุกคนแต่งรูปแบบสไตล์เราตามใน IG ของเราแบบนี้นะคะผม เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้กันมากเลยใช่ไหมคะ เย้ ในที่สุดนะคะ เราก็มีโอกาสมาได้ทำแล้วนะ โอเค เราใช้อันเนี้ยแต่งวิธีการแต่งภาพของเราอ่ะ อย่างแรกเลยคือเราอ่ะจะเลือกรูปที่ชอบ ทำการ fav ไว้นะ เราก็จะ fav เป็นรูป อันนี้ก็คือรูปที่เรา ลงไปวันนี้นะคะ เป็นรูปที่เราแต่งแล้ว เรากด edit แล้วก็พอกดเข้ามาใช่ไหม มันก็จะเห็นว่าแบบรูปปกติกับนี่ แสงที่เราแต่งแล้วมันจะต่างกันนิดนึง อาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่าก็เห็นชัดนะคะ เราก็จะทำการ revert ก่อนนะ ให้เป็น original แล้วทีเนี้ยเราจะได้แต่งให้ทุกคนดูใหม่ เราก็กดที่ edit อย่างแรกนะคะ เรามาที่อันนี้เลย มันอ่านว่าอะไรอะ <laughs> Brance ป่ะ มันอ่านว่า Brunch ป่ะ อันเนี้ยมันคือแสงรอบข้างอะเราอะจะเพิ่มอันนี้เยอะๆหน่อยนะ เพราะว่า แสงอะมันตัวเราอะมันโดนแสงแล้ว แต่ว่าด้านข้างอะมันอาจจะมืดอยู่ เราก็เลยชอบเพิ่มอันนี้นะคะ แบบประมาณนี้อะมันขึ้นอยู่กับรูปด้วยแหละ บางรูปเราก็อาจจะเพิ่มเยอะหน่อย บางรูปก็อาจจะเพิ่มน้อยหน่อย แต่วันเนี้ย อย่างรูปเนี้ยแสงอะค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ เราก็เลยเพิ่มแค่ประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะเพิ่มที่ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เป็นจุดสำคัญเลยในรูป IG เราก็คือเราอะต้องกดไฮไลท์ทุกครั้ง ก็คือไปทางลบเยอะๆหน่อย ประมาณนี้ให้มัน ค่อนข้างที่จะสีสดขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ปรับ saturation นะคะ เราจะใช้ไฮไลท์เอา ต่อมามาที่ shadow เนาะ shadow เราอะจะปรับไปทางนี้ เราจะชอบให้รูปมันออกเทาๆมากกว่ารูปออกดำๆนะคะ เนี่ยเห็นปะถ้าปรับไปทางนี้มันจะดำๆใช่ปะแต่ว่าถ้าเราปรับมาทางนี้มันก็จะเทาๆหน่อย ผมเรามันก็จะเลยดูสีสวยนะทุกคน เราก็จะปรับมาประมาณแบบใกล้ๆกันหมดเลยนะ ทุกอย่างเราจะปรับให้มันใกล้ๆกันไว้ก่อน ส่วนใหญ่แล้วที่เราจะปรับให้มันเท่าๆกันคือไฮไลท์กับ shadow นะคะ จะ
ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยแบบ 30 30 อะไรอย่างเงี้ย ส่วน contrast ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เราก็จะปรับลดลดลดหน่อย เพราะว่า contrast มันจะทำให้ภาพเข้มเนาะ เราก็จะปรับให้มันแบบอ่อนๆ เนี่ยเห็นปะภาพก็จะฟุ้งมากๆ แต่ทุกคนสังเกตป่ะว่าหน้าเราส้มมาก แล้วก็ดูแบบสีสดมากๆ เราอ่ะจะไปปรับที่ vibrance vibrance เราจะไปปรับที่ <laughs> vibrance กันนะคะ เราจะปรับลดลงแบบนี้ สีมันก็จะได้ไม่สดมาก แล้วก็ยังเห็นว่าหน้าเรามันยังดูเหลืองอยู่นิดนึงป่ะทุกคน คือพอมันดูเหลืองอย่างเงี้ย เราอ่ะก็ต้องไปปรับที่ warm นะคะ warm อ่ะ ถ้าฝั่งเนี้ยมันจะไปเป็นทางส้ม แต่ว่าถ้าไปฝั่งเนี้ยมันจะไปทางฟ้าฟ้า เราจะปรับไปทางฟ้าฟ้า เพราะว่าหน้าเราจะได้แบบไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยเหลืองมากเนาะ แต่เราจะไม่ปรับเยอะ เพราะว่าถ้าปรับเยอะมาก ภาพมันจะกลายเป็นสีฟ้าเลยอะทุกคน เราก็จะปรับแค่แบบนิดเดียวแบบ10ทุกภาพเราอะแทบจะปรับแบบไม่เกินแบบ10 11เลยอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ tint อะ tint อะจะช่วยให้หน้าภาพเราหน้าเราจะดูเป็น skin tone มากขึ้น ก็คือดูเป็นแบบชมพูมากขึ้นอะเราก็จะปรับ tint ไปนิดนึงประมาณแบบขีดเดียวอย่างนี้ นี่ก็จะเห็นความต่างว่ามันแบบ สีมันจะดูละมุนขึ้นนะคะ นี่ก็คือรูปที่เราแต่งก็จะประมาณนี้เลยรูปนี้ อย่างนี้เรียบร้อย ต่อมาถ้าสมมติเป็นรูปขั้นอย่างเงี้ย เป็นรูปแบบอย่างเงี้ย แสงค่อนข้างที่จะมืด เพราะว่าเราถ่ายในร้านใช่ไหม วิธีการปรับเนี่ย เราก็จะปรับเนี่ย balance ประมาณเยอะๆหน่อย เห็นป่ะทุกคนความต่างมันคือแบบเยอะมาก แล้วภาพจะดูละมุนขึ้น อันนี้เราจะปรับเยอะมากๆนะคะ ส่วนไฮไลท์เราก็จะปรับลงมาประมาณ 30 เหมือนเดิม แล้วก็ shadow ประมาณ 30 31 ประมาณนี้นะ สีก็จะดูแบบละมุนละมุนนะ แล้วก็มาที่ contrast ก็เป็นตัวสำคัญของเรา ปรับ ประมาณนี้เลย นี่เห็นไหม ทุกคนภาพจะดูแบบนุนดูตุ่นตุ่นดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเกาหลีปะ โอเค เนี่ยเห็นปะ อย่างรูปเนี้ยเป็นรูปอาหารเราอ่ะก็จะไม่ค่อยปรับ vibrance เท่าไหร่ เพราะว่าอาหารต้องการสีภาพสดๆหน่อยเนาะ เราก็จะแบบข้ามมันไป แต่ว่าถ้าสมมติ IG เราอะอยากให้มันแบบโทนไปทาง warm warm หน่อยเงี้ย เราสามารถปรับตรง warm ได้นะ ปรับเนี่ยเลื่อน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 ขวาไปเยอะๆหน่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบอะอย่างเราอะจะปรับไปทางนี้ แต่เราจะปรับประมาณนิดเดียว เพราะว่าอาหารมันเราอยากให้มันสดๆหูดูดิ ต่างมาก แล้วเราก็จะปรับ tint เพิ่มนิดนึงนะคะ ส่วนรูปอาหารนะ ส่วนใหญ่แล้วอะมันจะไม่ค่อยชัด เราไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันไม่ค่อยชัด เราอาจจะปรับเป็น sharpness ตลอดเลยนะ เราจะปรับแบบอย่างเงี้ย เอาให้มันเห็น texture หนักๆอะเนี่ยพอซูมไปแล้วมันจะแตกๆอะทุกคน เนี่ยเราชอบมากเราก็จะปรับแบบเยอะๆหน่อยอะมันก็จะดู grain เยอะๆดีนะ พอเสร็จแล้วมันก็จะแบบประมาณเนี้ยทุกคน เฮ้ยมันสวยดี เราชอบ ส่วนเราลองแต่งรูปนี้ดีไหมรูปนี้มันค่อนข้างที่จะมืดนะคะ อาจจะไม่ค่อยเข้ากับ IG เราเท่าไหร่อะแต่ว่าเราก็จะลองปรับดูเนาะนี่ เราจะลองปรับ ทุกคนก็ลองดูดูประมาณนี้เนาะประมาณ 30 30เนี่ยเห็นปะ เราทุกคนเห็นปะว่าตรงมืดๆอ่ะมันจะเห็นขอบสี แบบ ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าไงมันเขียวๆอ่ะเราจะปรับ black point นี่เราก็จะปรับเข้าไปเห็นปะ black point มันก็จะทำให้แบบภาพดูแบบไม่ดูปลอมเกินไปอ่ะ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเราก็มาปรับที่ warm นะคะ เอาให้มันฟ้าๆหน่อย แล้วก็ปรับที่ tint ส่วนอันเนี้ยมันก็เป็นรูปวัสดุอะไรอย่างนี้เหมือนกันอะเราอะก็จะปรับ sharpness นะคะ ให้มันดูแบบชัดเจนยิ่งขึ้นดูดิ ทุกคนมันจะเห็นแบบ detail ของภาพเยอะขึ้นแบบชัดมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นการแต่งรูปของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราอาจจะปรับส่วนใหญ่อะเหมือนกันหมดเลยแบบเราไม่ค่อยปรับอะไรที่มันต่างกัน แล้วก็การคุมโทนของเราคือ เราจะปรับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่ามันอะเข้ากันแล้วก็คือดูผ่านใน favorite ได้เลยว่าแบบโอเคมัน มองแล้วมันดูแบบละมุนมันดูไม่สะดุดตา การปรับรูปของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบเนอะแล้วก็ก่อนนอนของเราก็เดี๋ยวเราจะไป ดูซีรีส์นะคะ แล้วก็อาจจะตัดคลิปนี้ให้ทุกคนดูเร็วๆนะคะ ก่อนนอนเราก็จะกินเป็น Esbelly อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็น 2 เม็ดก่อนนอนเนาะเพราะว่าจะได้พรุ่งนี้จะได้แบบขับถ่ายดีๆ สะดวกสะดวกนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็แบบมีความกินเยอะกินขนมหวานต่างๆเนาะเหมือนเดิม 2 เม็ดนะคะ ก่อนนอน เย้ เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคนฝันดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย บาย